สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ย่านลาดพร้าว เริ่มภาวนาไปสิ้นสุดที่นาคนิวาสนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะย่านลาดพร้าว อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากไม่ได้เลาะมานานแล้วนะครับ ก็ โดยเริ่มต้นจาก นี่เลยนะครับ ซอยภาวนาก็ สถานีBTS หรือโมโนเรลสายสีเหลืองเนี่ยฮะตรงนี้แหละเริ่มสตาร์ทไปเลยนะครับ ด้วย ข้อมูลนะฮะคอนเทนต์ที่ว่า หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับว่าตรงนี้เป็นยังไงกันอะไรกันบ้าง มีการเปลี่ยนแปลง บ้างหรือเปล่ามีอะไรเคลื่อนไหวแล้วนะครับ เป็นยังไงอันนี้ก็มาดูกัน หลังจากเริ่มสตาร์ทมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ในย่านนี้ รกร้างว่างเปล่ากันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ น่าจะ โดยแอดมินเองนะครับ คิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่หมดยุคตึกแถวแล้วอาคารพาณิชย์แล้วเรียบร้อยนะฮะในย่าน ลาดพร้าวระหว่างช่วง ภาวนาเนี่ยฮะ จนจะถึงตรงนี้ก็จะถึงแถวแถวโชคชัย4นะครับ ก็ จะมีตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เดิมๆเนี่ย ค่อนข้างจะปิดกิจการกันเยอะเลยนะครับโดยเหตุผลที่ว่า อาจจะหนึ่งทำมาค้าขายเนี่ย ที่จะลดลำบากไม่มีนะฮะ สองแล้วก็อาจจะ ถึงยุคเปลี่ยนผ่านนะครับ ว่าในเรื่องของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์จะไม่ใช่ สิ่งที่ นิยมในปัจจุบันนะครับ คือง่ายๆ คือไม่ตอบโจทย์ก็ได้นะครับ ก็อาจจะไปเป็นในเรื่องตึกแถว ตึกสูงสูงตึกแถวหมดไปตึกสูงสูงมาแทนที่ในพวก คอนโด ศูนย์การค้าหรือว่าโรงแรมสูงสูงสวยๆซึ่งในเรื่องของการทำคอนโดเนี่ย เขาก็จะมีธุรกิจหรือว่ากิจการกันอยู่ในภายในกันก็เพียบอยู่แล้วนะครับ ก็ หลายๆ คนที่อยู่คอนโดเขาก็ไม่ได้ลงมาจับจ่ายใช้สอย ใน เรื่องของริมถนนนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ก็คงจะในเรื่องการจอดรถจอดราก็คงจะหาที่จอดลำบากนิดนึงนะครับเขาก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตามคอนโดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์โรงแรมหรือศูนย์การค้าเขามี สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จะต้อง ขายกันแล้วก็ซื้อขายกันตรงนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ก็คงจะไม่เป็นที่นิยมแล้วละนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านหมดยุค ก็คำย้ำคำเดิมนะครับก็คือตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ริมถนนไม่ว่าจะถนนเส้นไหนก็ตามเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ณปัจจุบันนะครับ เพราะว่าในคอนโดหลายๆแห่งเนี่ยเขาก็จะมีทั้ง ศูนย์อาหารอาหารการขายอะไรต่างๆ มีหมดนะ เห็นมาเนี่ยก็มีร้านอาหารมีอะไรอยู่เรียบเพียบเรียบร้อยอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ออกมาตากแดดจากตากลมเดินแถวริมถนนสไตล์อย่างนี้นะครับ ก็ เมื่อสักครู่ผ่าน เริ่มจากไอ ภาวนาผ่านโชคชัย4เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะฮะแถวแถวนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีการ ร้านค้าในแนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างจะปิดกันเยอะเลยทีเดียวนะ อันนี้ถึงตรงนี้เนี่ยก็ เป็น ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับไปรษณีย์ลาดพร้าวก็ ต่อมาด้วยตึกแถวตรงนี้เนี่ยตึกใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยก็ปิดเหมือนกันนะครับ ยังไม่ค่อยได้มีการเปิดนะฮะแอดมินก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ก็มีคละเคล้ากันเหมือนกันนะครับ ว่ามีบางตึกบางห้องแถวหรือว่าคูหาก็เปิดกิจการก็มี แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่สังเกตนะฮะอันนี้ที่เห็นก็ ในด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยน้อยมากนะครับ ฉะนั้น ลาดพร้าวช่วงซอยภาวนาโชคชัย4แล้วก็จะ ถึง ลาดพร้าว 71 จะทะลุจนถึง นาคนิวาสเนี่ยตรงนี้ ก็ จะมาในแนวเดียวกันนะครับ แต่ว่าใน ส่วนตรงนี้นี่แอดมินจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปลาดพร้าว 71 เข้าไปในซอยนาคนิวาสเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยฮะถึงสถานีรถไฟ BTS นะครับ สายสีเหลืองหรือว่าโมโนเรลเนี่ยตรงนี้เป็นสถานีลาดพร้าว 71 ในเมนหลักถนนลาดพร้าวค่อนข้างที่จะ ตึกแถวนะรกร้างว่างเปล่าก็เยอะเลยทีเดียวนะน่าจะ 90% อันนี้ตามสายตานะครับ มองด้วยสายตานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาถึงสถานี ลาดพร้าว 71 ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างในซอย ซึ่งตรงนี้แต่ก่อนนี่คึกคักกันมากเลยทีเดียวนะครับ ใน ปากซอยถนน ลาดพร้าว 71 หรือว่านาคนิวาสที่เข้าไปทางนาคนิวาสเนี่ย วันนี้แอดมินก็มาเลาะดูอีกครั้งหนึ่งนะมาดูข้อมูลว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ายังเหมือนเดิมนะครับในแนว ถนนลาดพร้าวนะครับ อันนี้เจอป้ายเลี้ยวแล้วนะครับ เข้าไปในลาดพร้าว 71 หรือว่า นาคนิวาสเนี่ยฮะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ก็ จริงๆแล้วนาคนิวาสหรือว่าลาดพร้าว 71 เนี่ยจะเป็นแหล่งหมู่บ้านจัดสรร ดั้งเดิมค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ หมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หรือบ้าน แฝดบ้านหรูอะไรต่างๆ นี่ก็จะพับเพียบเรียบร้อยหมดนะครับ เยอะแยะกันไปหมดเลย อันนี้อยู่ในแนวลาดพร้าว 71 นะครับ อันนี้ในซอยแต่ก็เป็นถนนใหญ่ เพื่อมุ่งหน้าที่จะไปนาคนิวาสนะครับ แต่ว่า เหมือนว่าตรงนี้น่าจะยังมีความคึกคักอยู่นะครับ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ไม่ค่อย มีปิดนะครับ เปิดก็จะเยอะ พอๆกับปิดค่อนข้างที่จะยังได้รับความนิยม ก็เข้าใจว่าในซอยเนี่ยยังเป็นที่นิยมอยู่ จะต่างจากถนนเมนหลักในบนถนนลาดพร้าวเนี่ย อันนี้ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะ ปิดรกร้างว่างเปล่าไม่ค่อยทำกิจการหรือว่าธุรกิจ แต่ว่าในแนว เข้ามาใน แนวถนนในถนนลาดพร้าว 71 หรือว่าซอย 71 เนี่ย ก็ยังคึกคักกันอยู่นะครับ เห็นมีรถลาจอด ก็จะจอดริมถนนอย่างนี้นี่ก็โอกาสที่จะเจ้าอื่นมาจอดก็ยากนะครับ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ก็จะไปสิ้นสุดตรงนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถนนนาคนิวาสนะครับต้นถนนนะครับ ก็ หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ย่านลาดพร้าวเริ่ม จากภาวนาโชคชัย 4 ลาดพร้าว 71 มาสิ้นสุดนาคนิวาสขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ